ผักหญ้าข้างบ้านจ้ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ผักกระถิน ผักกระถิน ดอกแค ผักกูด ชะอมมียอดหนึ่ง <laughs> อันนี้ตำลึง <laughs> ตำลึง ผัก ผักเดี๋ยว ไอ้นี่ดอกแคก็ลวก ผักกูดก็ลวก ตำลึงก็ลวก กินกับน้ำพริกปลา ป้าต๋อยจะทำเมนูน้ำพริกปลา เก็บผัก สำหรับป้าต๋อยมื้อหนึ่ง พอเยอะแยะ วันหนึ่ง แล้วก็ทำน้ำพริกปลาถ้วยหนึ่ง แล้วก็ทอดไข่สักสองลูกพอ เช้าเที่ยงเย็น เยอะแยะแล้วสำหรับคนเดียว สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่ วันนี้นะป้าต๋อยจะ ทำน้ำพริก ปลากระป๋อง ป้าต๋อยจะทำน้ำพริกปลากระป๋อง มีแค่นี้ที่ป้าต๋อยจะทำ ผักป้าต๋อยก็เก็บข้างบ้านแล้ว ยกเว้นกระถินนะ เดี๋ยวสองสามอย่างนั้นป้าต๋อยจะลวก ลวกไว้กินน้ำพริกปลา เครื่อง น้ำพริกปลาของป้าต๋อย แค่นี้ เออเดี๋ยวป้าต๋อยจะทำให้ดู เดี๋ยวป้าต๋อยก็จะคั่วพริกนะ คั่วพริก โอเค เดี๋ยวมาดู ตอนป้าต๋อยคั่วพริกนะ มาก่อเตาฟืนเหมือนเดิม ก่อเตาฟืนเหมือนเดิม เดี๋ยวคั่วพริก คั่วพริกเสร็จก็ลวกผัก อยู่ว่างๆ ใช้เตาฟืนอ่ะ ไม่ได้รีบไปไหน เราอย่าเอาความสะดวกสบายมาก อะไรก็เปิดแก๊ส อะไรก็เปิดแก๊ส <laughs> ก่อไฟเตาเอา ก่อไฟเตาเอาฟืน ฟืนเยอะแยะ ไม่ต้องซื้อ นี่ ป้าต๋อยก็ทำตามมีตามเกิด <laughs> ไม่มีหัวหอมป้าต๋อยก็ไม่ใส่ ใส่แต่หัวกระเทียม มันก็กินได้ <laughs> เนาะ มันก็กินได้ มันไม่เป็นไร มันไม่ผิดตรงไหน เราทำให้อร่อยมันก็อร่อยเอง คั่วพริก คั่วพริก กับกระเทียม เอาเท่าที่มีเพื่อนๆ หัวหอมป้าต๋อยหมด ไปร้านค้าป้าต๋อยก็ลืม ก็เอาแต่ที่นี้ เอาแต่ที่มีนี่แหละ เนาะ มันก็กินได้เหมือนกัน เราอย่าไปเอาให้มันครบเครื่องเลย สมัยนี้ ใส่ครบเครื่องก็ถ้ามันไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อย เปลืองเปล่าๆ หลายอย่างนะ เราอยู่แบบพอเพียง กินเท่าที่มี ถ้าจำเป็นต้องซื้อก็ค่อยซื้อ ใช่ไหม <laughs> แบบนี้แหละอยู่แบบพอเพียง อยู่แบบประหยัด มีอะไรก็กินในนั่น มาตำกันเลยน้ำพริกปลาร้านี่ใส่คั่วพริก ใส่ตำบนโต๊ะมันอะไรมั้ง โอ้ยกระโดด ป้าต๋อยใช้เออปลากระป๋องต้มกับน้ำปลาร้า โอ้ยเตือนหน่อย ไม่ได้เรื่องตามแบบนี้ดีกว่าไม่กระเทือนด้วย พอได้แล้ว ไม่เห็นเลยพอได้แล้วปลาใส่ไปเลยปลากระป๋องใส่ ต้มกับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าในพลอร่อย เดี๋ยวน้ำปลาร้าใส่ ต้มน้ำปลาร้าไว้อย่างหอม ทีนี้ก็ชิม ทีนี้ก็ชิมรสตามชอบเลย ชิมรสตามชอบแล้วตักใส่ถ้วย ขูดให้หมด ความอร่อยมันอยู่ที่ครก ความอร่อยมันอยู่ที่ท้ายครก พริกปลาร้าจ้ะ พริกปลาร้าแซ่บๆ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อยน้ำพริกปลาร้าป้าต๋อย โอเค และก็เสร็จแล้วน้ำพริกปลาร้าของป้าต๋อยเพื่อนๆ น้ำพริกปลาร้า ผักกระถิน แล้วก็ผัก ต้ม สำหรับป้าต๋อย โอเค อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว มาจ้าทุกคนมากิน ข้าว น้ำพริกปลาร้ากับป้าต๋อยนะ เดี๋ยวค่อยทอดไข่สักลูก มาจ้า มาจ้า มากินน้ำพริกปลาร้ากัน